สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาดูวิธีการทำสติกเกอร์ไลน์น่ารักน่ารักด้วยแอป ChatGPT กันค่ะ คลิปนี้จะทำให้ดูตั้งแต่ขั้นตอนการทำสติกเกอร์ การส่งตรวจจนถึงตรวจเสร็จโหลดสติกเกอร์มาใช้เลยนะคะ พอดีวันนี้มีสติกเกอร์เซตหนึ่งที่ปอยส่งตรวจไปแล้วเนี่ย approve ส่งผ่านกลับมาพอดีค่ะ เดี๋ยวปอยจะทำการโหลดให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเราส่งสติกเกอร์ไปแล้วตรวจผ่านเนี่ย ทางไลน์จะส่งแชทมาทาง ไลน์ Creator Market นะคะ ส่งข้อความมาว่า your sticker have been approved ค่ะ เท่านี้เราก็สามารถโหลดสติกเกอร์มาใช้ได้แล้วนะคะ กดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ จะมีให้เราดาวน์โหลดไปใช้ได้ฟรีๆนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็ดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้ว สามารถใช้สติกเกอร์ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ลองส่งสติกเกอร์ที่ทำเองดูนะคะ เพลินดีมากๆเลยค่ะ สติกเกอร์ที่ทำเองก็น่ารักถูกใจด้วยนะคะ ทีนี้มาดูที่วิธีการทำกันค่ะ สำหรับวิธีการทำสติกเกอร์เนี่ย ปอยใช้เป็นแอป ChatGPT นะคะ มีหลายคนถามว่า ChatGPT เป็นโปรแกรมหรือยังไง จะต้องโหลดยังไง ใน iPad เนี่ย ChatGPT เป็นแอปนะคะ เราสามารถโหลดแอปจาก App Store ได้ตามปกติเลยค่ะ สำหรับวิธีทำรูปนะคะ ให้กดที่เครื่องหมายบวก เลือกที่ Photo นะคะ จากนั้นเลือกรูปที่ต้องการค่ะ ปอยจะเลือกเป็นรูปการ์ตูนอันนี้ ที่ปอยเคยทำไว้นะคะ สำหรับวิธีการทำรูปให้เป็นรูปการ์ตูนเนี่ย อยู่ที่คลิปที่แล้ว คลิปก่อนหน้านี้เลยนะคะ สามารถย้อนกลับไปดูกันได้ค่ะ ทีนี้ปอยจะทำรูปนี้ให้เป็น action ต่างๆนะคะ ก็พิมพ์ลงไปค่ะในข้อความ นี่ค่ะ ปอยพิมพ์ข้อความลงไปว่าทำสติกเกอร์ die cut ขอบขาวพื้นหลังใส สี่เหลี่ยมจัตุรัสทำท่านั่งกินข้าวพร้อมกระต่ายนะคะ เดี๋ยวลองดูค่ะว่ารูปจะ gen ออกมาเป็นยังไง นี่ค่ะ รูป gen เสร็จออกมาแล้ว น่ารักถูกใจมากๆนะคะ เราก็กดไปที่รูปแล้วก็กด save ได้เลยค่ะ เราต้องการกี่รูปเราก็ทำได้เลยนะคะ สำหรับปอยจะทำไว้แปดรูปค่ะ ทำเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาให้ไปที่แอปชื่อ ไลน์ Sticker Maker นะคะ อันนี้จะเป็นแอปส่งรูปไปตรวจสอบกับทาง ไลน์ ค่ะ เปิดแอปขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นสติกเกอร์ที่ปอยเคยส่งไว้นะคะ ถ้าจะส่งสติกเกอร์ใหม่ให้กดที่ไอคอนสติกเกอร์ตรงนี้นะคะ จากนั้นเลือกรูปที่เราทำเอาไว้เมื่อกี้ค่ะ เป็นรูปนี้นะคะ ก็จะได้รูปมาแบบนี้ เราเตรียมรูปเรียบร้อยแล้ว เราไม่ได้ตกแต่งอะไรเพิ่มก็กด skip ให้หมดเลยนะคะ กด next กด next ค่ะ นี่ อันนี้จะเป็นตัวอย่างรูปสติกเกอร์ที่เราทำออกมาจะเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นก็กด save ค่ะ กด save ได้เลย เท่านี้ก็ได้หนึ่งรูปแล้วนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ทำให้ครบขั้นต่ำแปดรูปนะคะ ปอยจะใส่ไปเรื่อยๆค่ะ ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ เซฟไปทีละรูปจนครบแปดรูปนะคะ นี่ค่ะ ครบแปดรูปเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราก็ตั้งชื่อของตัวสติกเกอร์อันนี้นะคะ นี่ค่ะ ปอยตั้งชื่อว่า Poyja ชินนามอนนะคะ เพราะว่าเซตนี้เป็นรูปของปอยกับชินมอนค่ะ แล้วก็ใส่ description ยังไงก็ได้นะคะ เป็นอธิบายภาพปอยจะเขียนเหมือนเดิมก็แล้วกันค่ะ เป็น Poyja ชินนามอนนะคะ แค่นี้ก็กด done เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวจะ apply to sale เลยนะคะ กดได้เลยค่ะ เลือกแปดสติกเกอร์นะคะ ขั้นต่ำสุดค่ะ แล้วก็เลือกทุกรูปที่เราต้องการนะคะ กด next ค่ะ จากนั้นเลือกอันที่จะเป็นตัวหน้าปกนะคะ ปอยจะเลือกรูปนี้เลยค่ะ ถ้าอยากได้รูปอื่นแล้วก็กดเลือกได้นะคะ อ่ะ ปอยเปลี่ยนเป็นรูปนี้แล้วกันค่ะ กด next นะคะ นี่ค่ะ ก็จะมี product detail ขึ้นมาให้เลือกนะคะ อันนี้ photo video usage ก็ not use นะคะ ราคา อันนี้แล้วแต่จะตั้งเลยนะคะ privacy ปอยเลือกที่จะ hide นะคะ revenue ปอยเลือกที่จะไม่รับรายได้นะคะ แต่เลือกที่จะดาวน์โหลดฟรีค่ะ ดาวน์โหลดมาใช้เองฟรีนะคะ นี่ปอยเลือกเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้ start sale automatically อย่างอื่นปอยก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะคะ เลือก category ค่ะ เป็นแบบน่ารักนะคะ เป็นแบบ cute ต่อมา character category เลือกเป็น female character ค่ะ Line Sticker Premium เลือก not interest นะคะ อันนี้แล้วแต่จะเลือกเลยค่ะ แต่ปอยเลือกเป็น not interest เสร็จแล้วก็กด next ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้ preview รูปสติกเกอร์ของเรา เดี๋ยวปอยจะแคปหน้าจอไว้ก่อนนะคะ จะประมาณนี้ค่ะ กด next ได้เลยนะคะ ต่อมาก็กดติ๊กถูกยอมรับ กดต่างๆนะคะ นี่ค่ะ จากนั้นก็กด submit ได้เลย เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กด request review ได้เลยค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รอทาง ไลน์ approve มาค่ะ อันนี้ก็ปิดไปได้ นี่นะคะ ตัวสติกเกอร์เราก็จะมาอยู่ในช่องนี้ค่ะ ช่อง submit นะคะ รอตรวจสอบค่ะ มันจะขึ้นว่า waiting for review นะคะ นี่ค่ะ ก็รอทาง ไลน์ ตรวจสอบนะคะ ถ้าตรวจสอบผ่านเดี๋ยวเราก็จะมีสติกเกอร์น่ารักน่ารักที่เราทำเองเอาไว้ใช้แล้วค่ะ ถ้าอันไหนตรวจสอบผ่านจะขึ้นเป็น on sale แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็เหลือแต่รออย่างเดียวนะคะ ถ้าตรวจสอบผ่านแล้วก็จะเหมือนสติกเกอร์ที่ปอยทำเป็นตัวอย่างให้ดูตอนต้นนะคะ ก็คือไลน์จะส่ง message มาให้เรากดดาวน์โหลดสติกเกอร์มาใช้ได้ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับวิธีการทำสติกเกอร์ไลน์แล้วก็ส่งตรวจสอบค่ะปอยก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ เราจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ